คนรักทักษิณมาแต่หัววันรอให้กำลังใจบ้านจันทร์ส่องหล้า คนรักทักษิณมาแต่หัววันรอให้กำลังใจบ้านจันทร์ส่องหล้ายังคงเงียบเหงาเตรียมนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อนรับทักษิณพักโทษ จากกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีชื่อในลิสต์ เก้าร้อยสามสิบ นักโทษที่เข้าเกณฑ์ได้พักโทษซึ่งจะครบกำหนดได้พักโทษในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้หลังรับโทษครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด บรรยากาศบริเวณหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า แขวงและเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครภายหลังจากมีรายงานข่าวว่านายทักษิณจะเดินทางกลับไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าในช่วงหลังเที่ยงคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยใช้รถนำส่งผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจมารอรับบริเวณช่องทางชั้นใต้ดินซึ่งเป็นสถานที่จอดรถของโรงพยาบาลตำรวจและกลับเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงกลุ่มสื่อมวลชนที่ติดตามความเคลื่อนไหวรอทำข่าว จากนั้นในช่วงสัปดาห์แรกนายทักษิณจะเก็บตัวเงียบอยู่กับครอบครัวเท่านั้นโดยบรรยากาศช่วงเช้าหนึ่งวันก่อนถึงวันพักโทษพบว่าพื้นที่เขตบางพลัดมีฝนตกหนักก่อนซาลงไป สำหรับจุดแรกบ้านเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งล้อมรอบด้วยกำแพงสีขาวมุกมีประตูทางเข้าออกทั้งสิ้นสองทางและเมื่อเดินอ้อมมายังหัวมุมบ้านพบหน้าต่างบานเกล็ดปิดทึบและเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมาพบรถเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสนบางพลัดขับวนเข้ามาภายในซอยจำนวนสองครั้งก่อนขับออกไปและยังมีเพียงผู้พักอาศัยในบริเวณดังกล่าวสัญจรไปมาด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์ นอกจากนี้เมื่อไปสำรวจบ้านพักอีกหลังหนึ่งของนายทักษิณซึ่งล้อมรอบด้วยกำแพงสีน้ำตาลมีป้ายข้อความติดระบุว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันกับบ้านพักจุดะแรกมีความยาวตั้งแต่ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า แยก สิบสอง จนถึงซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า แยก ยี่สิบ เมื่อสำรวจไปยังพื้นที่ภายในบ้านยังไม่พบความเคลื่อนไหวหรือการจัดเตรียมพื้นที่ใดๆและทุกประตูล้อมบ้านพักแห่งนี้ยังคงปิดสนิททั้งนี้บ้านทั้งสองหลังยังคงปิดเงียบสนิทไม่มีความเคลื่อนไหวจากคนภายในและภายนอก ผู้สื่อข่าวได้พบกับนางวัลลีทรัพย์ประดิษฐ์อายุ เจ็ดสิบแปด ปีกลุ่มคนรักทักษิณได้มายืนถือรูปถ่ายซึ่งในภาพเป็นภาพของนางวัลลีกับนายทักษิณที่ถ่ายคู่ฝั่งกัมพูชา โดยนางวัลลีให้สัมภาษณ์ว่าที่ตนเองมาเพราะบ้านพักอยู่แถวนี้อยู่แล้วโดยในวันพรุ่งนี้จะเดินทางมาให้กำลังใจอีกรอบวันนี้นำรูปที่ถ่ายคู่กับนายทักษิณมาด้วย เพื่อมาสังเกตการก่อน โดยคาดว่าในวันพรุ่งนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์คาดว่าบรรยากาศจะคึกคักก่อนหน้านี้นางพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยาของนายทักษิณเคยทักทายหลังจากที่ตนเองได้ใส่เสื้อตัวนี้ว่าขอบคุณที่ให้กำลังใจ